สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวิตรีพารวยค่ะ คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทาง ไม่สนับสนุนการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวิตรีพารวยค่ะเพื่อนๆ เรามาดูหวยงวดของวันที่สิบ มิยอนะคะ งวดที่แล้วนะคะเพื่อนๆ เรามาดูงวดที่แล้วว่าหวยมันออกอะไรเนาะ งวดที่แล้วออกที่ ห้าเจ็ด เก้าเก้าสามสี่ ห้าเจ็ดเก้าเก้าสามสี่จ้ะเพื่อนๆนะคะ แอดให้สี่กับศูนย์ นะคะ แอดให้เด่นสี่กับศูนย์แต่ แอดไปหยิบ ศูนย์ไปรูดพี่น้องจ้าหยิบผิดตัวอีกแล้ว หยิบเอาศูนย์ไปรูดนะคะ แต่ก็ถ้าพี่น้องท่านใดเนาะคะ รูดสี่หยิบสี่ไปรูดแอดก็ขอแสดงความยินดีนำเด้อพี่น้องจ้านะคะ ส่วนแอดก็รูดศูนย์นะคะพี่น้องนะคะรูดศูนย์ไปผิด หยิบผิดโตพี่น้องจ้า นะคะ เข้าที่ นะคะ เข้าที่เด่นสี่เด้อพี่น้องเขาเด่นสี่เนาะเข้าตัวเด่นนะคะ เข้าตัวเด่น นะคะแสดงขอแสดงความยินดีกับพี่น้องที่หยิบยก เอาสี่ไปรูดนะคะ เอาสี่ไปรูดเนาะพี่น้องขอแสดงความยินดีนำเนาะพี่น้องจ้า ไปไปต่อกันงวด ถัดไปนะพี่น้องนะคะ งวดของวันที่สิบสามเด้อ มาต่อของงวดวันที่สิบสามนะคะ งวดวันที่สิบสาม มิยอหกห้านะคะ เพื่อนๆแอดได้ แอดได้เด่น แอดจะได้เด่น สาม และเก้า นะคะ แอดจะได้เด่นสามและเก้านะคะ งวดของวันที่สิบสามมิยอ นะคะ วิ่งรูดตัวเดียวที่ เก้านะคะ จะรูดพิษโตอีกบ่พี่น้องนะคะสิรูดพิษโตอีกบ่งวดนี้ สิจับผิดตัวอีกบ่ให้สามและเก้านะคะ เด่นสามและเด่นเก้านะคะ เพื่อนๆท่านไหน บ่สอบเก้าคือแอดนะคะ ก็เอาสามไปรูดนะคะ หรือว่าจะรูดทั้งสองตัวนะคะ เพื่อนๆรูดทั้งสองตัวก็ได้นะคะ กันไปนะคะ อ่าแอดรูดที่เก้าศูน เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก ให้ เด่นสามเด่นเก้านะคะวิ่งรูดที่เก้านะคะวิ่งรูดตัวเดียวที่เก้านะคะ แล้วก็ อ่าเดี๋ยวแอดจะเน้น ตัวที่แอดมักนะคะเพื่อนๆตัวที่แอดชอบนะคะก็จะมีเก้าเจ็ด เก้าสาม นะคะ เก้าสอง เก้าแปด เก้าสี่และเก้าหนึ่ง งวดนี้แอดนะคะงวดนี้แอด เน้นให้ งวดนี้แอดเด่นให้ทั้งหมด หกคู่นะพี่น้องเนาะ เน้นให้ทั้งเบิดหกคู่นะคะพี่น้อง กระเบิงเอานะคะพี่น้องพิจารณาเอานะคะพิจารณาหยิบจุกเอาไปเป็นแนวทางนะคะแต่ว่างวดนี้แอดว่าเลขสวยนะคะเลขสวยมากๆเลยนะคะ ทั้งสามและเก้านะคะพี่น้องนะคะลองพิจารณาหยิบยกเอาไปเป็นแนวทางนะคะพี่น้องจ๋า เก้า เท่ากับหกนะคะ เก้าและหกเป็นตัวเดียวกันเด้อพี่น้องจ๋า เก้าและหกเป็นตัวเดียวกันนะคะ มักเก่าก็อย่าลืม กลับหัวเป็นหกเนาะ นะคะเก่าก็อย่าลืมกลับหัวเป็นหก นะคะพี่น้องแคปหน้าจอเอาเด้อแคปหน้าจอเอา เอาไปพิจารณาหยิบยกไปเป็นแนวทางตัวที่ชอบนะคะชอบค่อยตามนะคะเพื่อนๆชอบค่อยตามนะคะ คือเก่าค่ะพี่น้องจ๋า นะคะตัวเลขมาจากการคำนวณมีเข้าและมีหลุดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อ นะคะตัวเลขทุกตัวมาจากการคำนวณมีเข้าและมีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่คอยมาเป็นกำลังใจให้แอดฝนตลอดด้วยดีเสมอมานะคะบ่ทิมบ่ปากันไปใส่นะคะพี่น้องจ๋านะคะ สุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้พี่น้องนะคะหยิบยกตัวไหนไปเป็นแนวทางก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองจับตัวไหนก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองให้โชคดีมันๆนะคะใจตรงกับเลขที่ออกนะคะเพื่อนๆนะคะขอให้โชคดีมีลาภมีโชคกันทุกคนนะคะพี่น้องจ้า พอกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้แอดกสิขอลาไปก่อนคลิปหน้าพอกันใหม่จ้าโชคดีทุกท่านจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า